คือกันเลยกับสายสีเหลืองสวาสดีนะสวัสดีบัสุกขึ้นตอนนี้บอมเม้นใสู้่ที่สถานี BTS วัดพระทีมหาธาตุเนาะบอมเม้นใส้มาที่มาลองนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนาะซึ่งจแามาขึ้นอยู่ในสถานีแห่งนี้ซึ่งว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนกับรถไฟฟ้า ซ้ายสีชมพูเนาะบอเมนไส้กลมาพอสถานทีนี่สีลงไปนั่งรถเทฟาสาซ้ายสีชมพูแต่ว่ากายแบเขาไปเบิงวัดภาษีมาถาดอยู่เนาะเดี๋ยวกลับมาบอเมนไสจังซีแวร์ยางหลอเบิงหลอสมเนาะ เดี๋ยวสีลงไปเนาะมีอีกค่ะที่มารอเบิง์นรอ้มนั่งรถไฟยฝาซ้ายซีซันู้ทุกคนชมวิวเลยเนาะคือว่าเป็นอีกสายใหม่คือว่าปอานม่นใส่กับก็เคยไฟในเซนนั่นเนาะแต่คือว่าใน ในนั่งรถไฟ้าซ้ายสีชมพูเนาก็จะได้เห็นวิวะะ้วก็จะเห็นอีกสถานที่ใหม่ในกรุงเทพเนาะเป็นการเที่ยวอีกอย่างหนึ่งในมือนี้เนาะเดี๋ยวมาส้มบรรยากาศน้ำการทุกคนเราเบาแม่ใส้สีเป็นยังไงเนาะเตินเต้นเนาะ,ะในมืนนอนี้แต่ว่าแนนอนในตอนนี้ก็คือได้เห็นสถานีรถไฟ้าซ้ายสีชมพูนี้เนาะที่ว่า บอลน,นี้ที่ว่ามีการเปิดใหม่นะบาลแมนไส้ก็เคยมากครั้งแรกบอลในบอนนี้เนาะว่าทุกคนบอลแม่ไสกครับยังบอกเขาใจเนาะว่าต้องขึ้นบอนใดไปบอนใดเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็คหนหาจะบ้างแน่นะเพราะว่าได้หลายคนก็ครับต่างจังหวัดแหลเนาะไปเที่ยวออก ต่างจังหวัดแลวก็กรุ่งเทพกบคน่าจะหน่อยลงเนเาะไปพาทุกคนยางเลาะเบิงสถานีก่อนเนะาะเนาะทุกคนบอู้ว่าเพิ่นใส่บตสาตรโดยสารตัวใดเนาะบําเพ็ใส่กับ ซึเช่ว่าใส่บัตรโดยสานของรถไฟฟ้าสายสีเขียวแต่ว่าสามารถยางลงมานีได้เนาะซึ่งว่าคือแลนขนานกับเส้นทางด่วนเลย นทุกคนแพนทีบาแมนใส่ก็เคยเห็นแต่เบ่าวคำจุนรีวิวเนะาะตอนนีงคนร้ายแห้งเลยน้อทุกคนสีนลองนั่งไปแยกตากเก็ดเบืองนอกถาขีขบวนที่สองเนาะถากีขบวนต่อไปนี่ก็เป็นบรรยากาศของผู้ที่สารทีว่า ออกมาจากรถไฟฟ้าเนะเมาเม่ใส้กันคือไปลงที่แจ้งวัฒนะเนาะลองขี่ไปหอดแจ้งวัฒนะจากนี่ไปประมาณแปดสถานีทุกคนลองขี่เบิงเนาะลองนางเบิงว่ด จะมีบรรยากาศยังได้เนาะลองเบ่งเส้นทางหม่เนาะได้ส้มวิวเนาะมาหนิมานาั่งรถไฟฟ้าได้ลองได้ลองนั่งรถหม่ราคาได้ลองส้มวิวเนาะในสถานที่ที่เข้าบาเคย <c oughs> en, กเห็นมาเคยไปเนาะทุกคนในมูอนี้แต่ถือว่าเป็นการเที่ยวอ,อีกอย่างหนึ่งเนาะในกรุงเทพและสำหรับการใส่บัตรโดยสารเนาะก็ะใส่บัตรเดียวกันกับบัตร รถไฟฟ้า BTS สีเขียวเลยเนาะคือว่าเขาลงจาก BTS ส,สายาสีเขียวแล้วแต่ใส่บัตรมาต่ออยู่อยู่สถานีนี้เลยทุกคนกัตชิมีทางสะพานเนาะสำหรับผู้ไดทีจะประสงค์ที่จะขึ้นไปขึ้นอยู่ทางฝั่งนั้นเนะาะกัทื่ว่ายางถามสะพานทางลงไป สกายบล็อกเดินผ่านว้าวไข,ข่คือกันเลยกับสายสีเหลืองทางไปซีเนาะเดี๋ยวเขาขึ้นไปนั่งเริ่งระบบส,สิบเต้นยตีนไดสิีนิวบอ ไปวาด luôn นี้สายนี้ anh สวย không เนาะเดินไปทางเชื่อม hmm. không <laughs> ทางนี้ต่อไปราชพัฒพระนคร next station ราชพัฒพระนครผูร้โดยสารโปรดทราบโปรดเลือกโดยที่นั่งเก็บเด็กสตรีมีคันโดยอาจสังเกตได้จากเขนจัดสัญลักษณ์าาตัค้คันผู้สูงอายุคนพิการท่าพิสุดและผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขนาดเล็กค่ะ Attention, please offer the seat to children, pregnant women or women wearing pregnancy tags, mom, the elderly, disabled, or other passengers before me and two. Oh, there's some view. born mine, you know. เส้นทางในที่เาราบเคยไปจะเห็นอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพน้อทุกคน มาเบกรุงเทพอีกมุมหนึ่งทุกคนว่าวสำหรับเซนเนก็นจะเป็นหนาะจะเป็นแบบหลบนอกเนาะหลบหนอกของกรุงเทพว้าวนมนีตลาดนาดทีบอล สถานีลักซีสาม,มารถเตียนตดดไปหนังซ้ายสีแดงได้ทุกคนบอ<น>ลคือว่าการอธิบายและการส้างความเข้าใจให้พูดให้พูดโด้สารแบบละเอียดเนาะงานากับบวนขอคุณค่ะ Attention, please monitor back the screen. มุมของกรุงเทพนองมาหนิ็ดรีกบอลทีเฮ้ากับแปลหกหูแปล,ลกตาปกเกย์ศิลัสการยึดติดทำเามันจะมีทางยางเนาะ ก่อนที่สียหอสถานีศูนราชการเฉลิมพระเกียรอศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ น่าจะเป็นสถานีสุดท้ายเนาะที่ว่ารถแลนมาหอดสำหรับมนี้ดนยินเจ้าหน้าที่นเนาะเพิ่นบอกว่าแม่นใ่ว่าจะไปปากเก็ดแต่ว่าเพิ่น่ามอนีรถแลนแลนบอหอดเนะาะหอดแต่แจงวัฒนะนะแจงวัฒนะสิบสี่ ่ายขนาดเนาะกรุงเทพป้าเกศนี่เราเคยมาจักเที่ยวอ๋อทั้งน้อปัว เน,นนยังนาะก็ของหนาวปอนท่วติ้งไลไลฮบ่หัวมี คือสถานีซิริรัตน์เนาะแล้วก็สซีเดินทางกลับขึ้นด้วยรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพราะว่าเปลี่ยนใหน้าลองนั่งแล้วก็รส้มวิวเนาะแต่วันนี้เขาก็ะชือนันง่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูกลับขึ้นเนาะทุกคนสารสลาที่หนึ่งแต่ว่าสําหรับสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่กาสิบ เลียบง่ายกว่ารถไฟฟ้าสายสีเขียวสายสีต่างๆเนาะเพราะว่าสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่รูซึกว่ามันจะเลียบง่ายกว่าเลยกันนาจะใส่งบประมาณหน่อยกว่าถุกๆสถานีของระบบอื่นเนาะจะเข้าเบิรงนี่เนาะโค้งก็ถือว่าใส่โค้งเล็กเลย กนกทุนคสถานีต่อไปเมืองทองทานี next station ทุกคนคนรอดขาคิ้วคนร้ายขนาดว่าคนร้ายขนาดกระซิประมาณนี้ทุกคน สำหรับการพามาเบป็นมือนี้เนาะบรรยากาศเทวาสางความสะดวกสบายให้กับการขนส่งของกรุงเทพหรือว่าประเทศไทยหลายๆเนาะการมีรถไฟฟ้านี่ก็เทวาดีหลท์เทวาสุดยอดเนะเาะระบบรถไฟฟ้านี่ก็เทวาขี่สะดวกสบายเย็นสบายแอร์เนาะอยู่สถานีก็มี ห้องนนำให้ผอมเนาะสะดวกสบายห้องนํำสะอาดนี่แหละเนาะทุกคนเหตุผลที่ชาวต่างชาติอยากมาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่า,ขาเขาจะสาั่งทุกอย่างให้อำนวยความสะดวกให้ผู้คน พรว่าสีเป็นคนในศาสตร์หรือว่าต่างศาสตร์เนาะที่ว่าได้มาเที่ยวประเทศไทยก็ถที่ว่าได้หับความสะดวกสบายิดเนาะแล้วก็มีความปลอดภัยทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่ว่ามวนไล์มาเนี่ยเดยมา บ่งบรรยากาศเนาะแล้วก็ได้เบ่งสถานที่ใหม,ม่ๆเนาะตามซ้ายทางเป็นเส้นทางที่เราบเคยไปในกรุงเทพเนาะนี่ก็ได้เห็นอีกเส้นหนึ่ง